สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวสินค้า gaming กันอีกแล้วนะครับผมก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับ เมาส์ของทาง RAZER นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีการรีวิวเจ้าตัวเมาส์ Basilisk V2 ไปใช่ไหมครับผมเป็นเมาส์ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานของผมได้พอสมควรเลยก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนใช้ครั้งแรกเนี่ยก็จะรู้สึกถึงขนาดที่มันดูใหญ่นิดนึง รู้สึกถึงการจับที่มันไม่ค่อยจะถนัดมือเท่าไหร่ แต่ก็เนื่องจากว่าเมาส์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเมาส์แบบ balance นะครับผมที่มันมีการทำทั้งซ้ายขวาเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับผมทำให้ผมเนี่ยก็รู้สึกถนัดกับเจ้าตัวนั้นไปแล้ว แต่พอผมได้ใช้งานเจ้าตัว Basilisk V2 ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคมันจับได้ถนัดมือกว่า ขนาดที่มันเต็มมือมากกว่าด้วยนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะขายแล้วก็ซื้อเจ้าตัว Basilisk Ultimate Wireless ตัวนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดของทาง RAZER เลยนะครับผมมีทั้งตัว docking ที่เป็นแบบ Tower ใช่ไหมที่สามารถเสียบวางชาร์จเจ้าตัวเมาส์ wireless ได้นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของสเปคต่างๆ ที่ผมอยากจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเมาส์ตัว Basilisk Ultimate นะครับผมก็จะเป็นเมาส์ที่เรียกได้ว่าดูสวยงามเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเหตุผลอะไรที่ผมถึงเลือกเจ้าตัวนี้มาตอบโจทย์ยังไงบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งและคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลยนะครับผมอันนี้ผมได้เอาเมาส์ออกมาวางไว้แล้วนะครับผมก็เนื่องจากว่าใช้งานนะฮะภายในกล่องนะครับผมเมื่อเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะพบกับเมาส์นะฮะแล้วก็ตัว docking ตัวนี้นะครับผมที่เป็นแบบ tower นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมมองเห็นไหมเราก็จะพบกับตัว docking ตัวนี้นะฮะที่ตรงฐานด้านใต้เนี่ยเขาจะมีไฟ RGB มาให้ด้วยแต่ว่าไม่ใช่แบบ wave นะฮะมันก็จะเปลี่ยนสีไปตาม เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งสวยงามมากแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแท่งทองเหลืองนะครับผมที่เอาไว้ชาร์จเจ้าตัวเมาส์นะครับผมนี่2อันนี้นะครับผมก็สามารถที่จะมาเสียบชาร์จกันได้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับผมเวลาวางลงไปแล้วเนี่ยมันจะดูดกันหากันเองเนี่ยนะครับผมมันจะมีแม่เหล็กดูดอยู่ตรงด้านท้ายตรงนี้นะฮะมันจะดูดเข้าไปตรงโลโก้ของ RAZER นะครับผมมันจะดูดเนี่ยมันจะมีแรงดูดอยู่คือถ้าเราวางลงไปพอดีเนี่ยมันก็จะเกิดการดูดกันวางแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพอร์ต USB นะครับผม Type A ก็คือสามารถเสียบเจ้าตัว Wireless เนี่ยนะครับผมเนี่ย ลงไปได้นี่นะครับผม USB ตัวนี้ลงไปได้นะครับผมระยะของเมาส์กับตัว docking ตัวนี้มันก็จะอยู่ใกล้กันนะครับผมทำให้การส่งสัญญาณต่างๆเนี่ยมันมีความเรียวมากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็น micro USB นะครับผมเสียบเข้าไปเพื่อชาร์จ หรือเราจะมาต่อตรงเข้ากับเจ้าตัว เมาส์ก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหมฮะภายในกล่องเนี่ยก็จะมีสายให้นี่นะครับผมเป็นสายถักแบบเจ้าตัว Basilisk V2 เลยก็คือมันจะมีความใหญ่อยู่นะฮะแต่ว่ามันก็จะ ให้ตัวนะครับผมซึ่งมันน่าจะเป็นสายที่มีขนาดเล็กนะฮะเหมือนสายเมาส์ทั่วไปแต่ว่าเขาให้สายถักที่มีขนาดใหญ่นะครับผมมันก็เลยทำให้ดูกลวงๆนิดนึงภายในกล่องเนี่ยพอเปิดออกมาก็จะพบกับ เหมือนเดิมนะครับผมเป็นสติกเกอร์ RAZER นะครับผม for gamer by gamer นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น พวกคู่มือแล้วครับแล้วก็คำขอบคุณนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะด้านในเนี้ยก็จะมีไอ้นี่นะครับผมเป็น ตัวปุ่มที่ 11 นะครับผมที่ให้มาเหมือนเจ้าตัว Basilisk V2 นะครับผมตัวนี้เลยแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้แกะใช้งานนะผมก็เก็บไปเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว เมาส์กันเลยนะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้นะฮะอย่างแรกเลยที่ผมกังวลนะฮะตอนแรกก็คือในเรื่องของการชาร์จเนื่องจากว่าตอนที่เราซื้อเมาส์ตัวนี้มาที่คิดว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะชาร์จเมาส์มันตอนไหนถูกไหมครับผมเวลาเราใช้งานอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะชาร์จมันได้นะครับผม ผมก็เลยมากังวลตรงจุดนี้ก็เลยอาจจะไม่ค่อยชอบเจ้าตัว RAZER เท่าไหร่นะครับผมซึ่งผมก็อาจจะมองแบบหลายๆรุ่นก็ได้มองไปที่เจ้าตัว Logitech G Pro หรือไม่ก็เป็นรุ่นที่สามารถที่จะใช้แผ่นรองเมาส์ที่สามารถชาร์จแบบ wireless ได้นะครับผมมันก็จะรู้สึกแบบ real time รู้สึกสะดวกกว่านะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเจ้าตัว G Pro ตัวนั้นเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ คือมันไม่ใช่ว่าไม่สะดวกฮะมันเหมือนกับว่าถ้าเราซื้อเมาส์ตัวนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องซื้อแผ่นรองเมาส์ ซึ่งแผ่นรองเมาส์ตัวนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผม ซึ่งมีราคาที่สูงอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่าเราชอบเราใช้สินค้าของ RAZER อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดลำโพงต่างๆนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคผมว่าเขาก็น่าจะมีดีอะไรนะครับผมเราก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับผมอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ได้ซื้อมาแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์นะฮะก็หลังจากที่เรา วางลงไปเนี่ยใช้เวลาชาร์จอยู่ไม่เกิน 10-20 นาทีนะครับผมแบตจาก 50 หรือว่าน้อยๆเนี่ยก็สามารถเต็มได้นะครับผมซึ่งมองว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วก็บวกกับว่าการใช้งานตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยสามารถ standby ใช้งานได้นานหลายวันนะครับผมเรียกว่าหลายชั่วโมงเลยรวมๆแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไรมาก ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับค่า DPI ได้สูงสุดถึง 20,000 DPI เหมือนเจ้าตัว Basilisk V2 ในส่วนของปุ่มปรับโปรไฟล์ตรงนี้ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับผมนี่ก็สามารถกดปรับโปรไฟล์ได้ทั้งหมด 5 โปรไฟล์เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัว resistance ตรงนี้ก็ปรับได้ปรับความหนืดของตัว scroll เมาส์เนี่ยได้เหมือนกัน แล้วก็ส่วนหนึ่งที่แตกต่างของเจ้าตัวนี้นะครับผมที่จากที่ผมดูเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะตัวคลิก 2 ฝั่งนี้นะครับผมถ้าเป็นเจ้าตัว Basilisk V2 ตัวใหม่เนี่ย ผิว texture ตรงนี้เขาจะด้านนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะให้ผิว matte แบบเรียบๆนะครับผมซึ่งมันก็จะมีข้อเสียนิดหน่อย ตรงที่ว่าเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันก็จะมีรอยคราบมันคราบนิ้วมือนะครับผมติดไปด้วย แล้วยิ่งเวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยความ matte ตรงนี้มันก็จะหายกลายเป็น glossy นะครับผมถ้าใครที่กังวลกลัวเมาส์จะสึกหรอหรือว่า ไม่เหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถไปซื้อสติกเกอร์ แปะได้นะครับผมตัวนั้นราคาอยู่ประมาณ600กว่าบาท อีกข้อหนึ่งที่ชอบเลยนะครับผมก็คือไฟ RGB ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีไฟ RGB วิ่งด้านข้าง ดูสวยงาม ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ ของตัว Synapse กันนะครับผมว่ามีลูกเล่นอะไรให้บ้างนะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยให้เราก็มาที่โปรแกรม Synapse นะครับผมของทาง RAZER นะฮะเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ให้ไปที่ เมาส์นะครับผมซึ่งตอนนี้เมาส์ของผมเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 45%ซึ่งก็หมดเร็วเหมือนกัน สามารถทำได้เหมือนเจ้าตัว Basilisk V2 เหมือนกันหมดเลยนะครับผมก็คือสามารถเซตโปรไฟล์ได้ 5 โปรไฟล์นะครับผมแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าปุ่มต่างๆ ได้แบบ Custom Key แล้วก็ในส่วนของตัว Performance เนี่ยก็จะสามารถปรับ Sensitivity นะครับผมก็คือในส่วนของค่า DPI นะครับผมมากถึง 5 ระดับ step แรกเนี่ยเราจะเอา 800 1,800 หรือว่า 4,000 นะครับผมเราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของ Lighting นะฮะ Lighting เนี่ยก็คืออันนี้เป็นค่าความสว่าง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Effect ที่สามารถที่จะปรับเลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Spectrum ก็ได้นะครับผมซึ่งมันอยู่ที่ความชอบของเรา ซึ่งแบบ wave ผมว่ามันสวยที่สุดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ calibration นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผ่นรองเมาส์นะฮะซึ่งถ้าใครที่ซื้อแผ่นรองเมาส์ของทาง RAZER นะครับผมก็สามารถมาเลือกได้นะครับผมบวกก็คือ add เราก็สามารถมาเลือกแผ่นรองเมาส์ที่เราใช้งานอยู่ได้นะครับผมก็สามารถ add ลงไปได้เลย ตอนนี้ผมใช้เป็นเจ้าตัวนี้อยู่นะฮะก็ได้ add ตัวนี้เข้าไปนะครับ ต่อมาก็ในส่วนของ power นะ อันนี้ power ก็ในส่วนของเมาส์ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาเลยก็คือมีโหมดแบบประหยัดพลังงานให้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นโหมด wireless power saving เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมด sleep ให้ก็หมายความว่าถ้าภายใน 5 นาทีเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมมันก็จะทำการ sleep ก็คือหยุดในเรื่องของการใช้ไฟ RGB อะไรต่างๆ ถ้าเราไม่ได้ปิดปุ่มตรงนี้นะฮะ ตัว เมาส์เองเนี่ยก็จะทำโหมด sleep ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมี low power mode ให้ ก็คือถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เหลือน้อยกว่า 30%อย่างเงี้ยฮะก็อาจจะมีการใช้โหมดประหยัดพลังงาน อย่างเช่น ลดการใช้ไฟ RGB อะไรต่างๆ เพื่อประหยัดพลังงานให้มากที่สุดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมด power ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมสำหรับเมาส์ Basilisk Ultimate ตัวนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเมาส์ที่ตอบโจทย์การใช้งานของผมเป็นอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยว ดูแหลมดูคมมีมุมมีสันต่างๆนะฮะแล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์การใช้งานที่ มีปุ่มคีย์ลัดต่างๆ Custom Key เนี่ยให้มากถึง 11 ปุ่ม เหมือนเจ้าตัว Basilisk V2 ที่ผมใช้ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดประหยัดพลังงานต่างๆ หรือแม้กระทั่งการใช้ชาร์จแบบ wireless นะครับผมหรือการส่งข้อมูลแบบ wireless ซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาทดลองแบบ gaming ให้ก็คือมีการเล่นเกมโชว์ต่างๆนะแต่จากการใช้งานของผมเนี่ยเมาส์ก็ไม่ได้มีอาการ delay อะไรนะครับผมก็คือสามารถใช้งานได้ปกติแน่นอนว่าก็มี ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยบางคนใช่ไหมที่กำลังตัดสินใจหรือลังเลหรือว่า sensitive กับการเลือกเมาส์ที่จะเอามาใช้ในการเล่นเกมเนี่ยผมก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความเสถียรแม่นยำนะครับผมเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาแน่นอนสำหรับเมาส์ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้มค่า แต่อาจจะไม่ได้คุ้มราคามากสำหรับบางท่านนะครับผมเพราะว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยก็มีราคาอยู่ที่ประมาณ 5,400 กว่าบาทนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็เป็นเมาส์ที่มีราคาที่สูงอยู่ แต่ถ้าใครที่ชอบจริงๆนะครับผมหรืออยากจะได้เนี่ยก็อาจจะต้องมองเป็นตัวที่ราคาต่ำกว่านี้หน่อย ก็คือตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่ได้เมาส์ตัว Basilisk Ultimate เหมือนกัน แต่ว่าเขาจะไม่มีแถมในส่วนของ Docking Tower นะครับผมก็คือตัวชาร์จแบบแท่นชาร์จเนี่ยให้มาด้วยนะครับผมก็คือจะต้องใช้ชาร์จแบบมีสายเท่านั้น ถ้าใช้ไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าแบตมันหมดใกล้หมดเงี้ยเราก็สามารถเสียบสายชาร์จให้เป็นเหมือนเมาส์มีสายทั่วไปได้นะครับผมแต่ว่าได้ในเรื่องของไฟ RGB นะครับผมแล้วก็พอเราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถถอดเพื่อใช้งานแบบ wireless ได้ใช้แบบมีสายด้วยควบคู่กันไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้เอาไปใช้งานแบบ gaming แต่เอามาใช้งานแบบทั่วไป มันก็ตอบโจทย์สำหรับผมอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเราเน้นความสวยงามของตัวเมาส์ที่มีไฟ RGB บวกกับว่าความที่มันเป็นเมาส์ wireless นะครับผมมันก็สามารถใช้งานได้แบบสะดวกสบาย ถ้าเราใช้งานไม่มาก ใช้วันหนึ่ง8 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงเงี้ยนะครับผมก็จะใช้งานได้ยาวๆนะครับ ก็ถ้ายังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเมาส์ตัว Basilisk Ultimate ตัวนี้นะครับผมก็สามารถไปสั่งซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ของทาง RAZER ก็ได้นะครับผมหรือว่าตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย